ในช่วงใกล้สิ้นเดือนแบบนี้ใครๆเขาก็หวังอยากจะเป็นเศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐี
อื ม ชนะสิ ชนะสิ
เนี่ยคนคนนี้อยากจะเป็นตลอดรวมไปถึงคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะอยากเป็นเศรษฐีกันใช่ไหมล่ะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปพึ่งพาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
พาไปที่นี่เลยจังหวัดพะเยาชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะ ที่นี่ครับที่วัดพระธาตุน้อยจำไก่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ
ค่ะ
เป็นวัดเก่าแก่ครับที่นี่แล้วก็มีโบราณสถานแล้วก็ถูกสร้างมาเนี่ยนานแล้วนะหลายร้อยปีเลยครับ บริเวณนี้เนี่ยก็เป็นวัดที่อยู่บนเขาในป่าท้ายหมู่บ้าน
อืม
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าเวียงชมพู
ค่ะ
เป็นวัดหนึ่งครับที่ชาวบ้านแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรไม่เคยขาดสายแล้วดูสะพานเอ้ยไม่ใช่ขอให้ดูบันได
อา
ที่มันทอดยาวขึ้นไปบนบนดอยแบบเนี้ย
โอ้โฮ กี่ขั้นนะเนี่ย หือ
โอ้โหหลายร้อยขั้นอยู่ครับ
อืม
อ้าวโดยเฉพาะจุดที่มีท่อนตะเคียนทองนะตรงเนี้ยพลาดไม่ได้เลยเป็นตะเคียนทองเก่าแก่บริเวณใกล้กับบันไดวัด
ค่ะ อ๋อ
ตะเคียนเก่าแก่ที่นี่นะครับมีความยาวประมาณสี่เมตรวัดรอบได้หนึ่งเมตรครับชาวบ้านก็อัญเชิญมาไว้ที่วัดแห่งนี้หลังจากที่ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับเคยไปเข้าฝันคนในหมู่บ้านให้มาช่วยเอาขึ้นจากอ่างเก็บน้ำท้ายหมู่บ้านชาวบ้านเขาเล่ากันมาแบบนี้แล้วที่นี่นะแล้วก็รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
อืม
ชาวส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้ทั้งบายสีพวงมาลัยน้ำแดงอาหารคาวหวานชุดไทยและดอกไม้ธูปเทียนเพื่อมากราบไหว้ขอพรและขอโชคขอลาภตามความเชื่ออ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาคุณผู้ชมฮะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มากัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอพงขอพรถูต้นตะคงต้นตะเคียนเป็นความเชื่อนะ
อืม เครื่องเซ่นไหว้ก็มาเต็มเหมือนกันนะ ก็เป็นความเชื่อแหละ
อืม